สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ มาดูส้มตำกันครับ เราอยู่กันที่ร้านแรดแซ่บนัวบันเทิงศิลป์ส้มตำเจ๊ต๊อกแต๊กนะครับ บรรยากาศหน้าร้านตอนนี้ก็มีลูกค้าเยอะแยะมากมายเลยครับผม มาดูส้มตำกันครับ ตอนนี้พ่อค้ากำลังตำอะไรอยู่ครับ
กุ้งสดหมูยอผม
ส้มตำกุ้งสดหมูยอนะครับ อ่า ส้มตำกุ้งสดหมูยอ อันนี้ก็จะใส่น้ำปลาร้าน้ำมะนาวแล้วก็พริกลงไปแล้วนะครับ เผ็ดปกติใช่ไหมครับ อันนี้
ใช่ครับ
ใส่มะเขือเทศถั่วฝักยาวมะนาวนะครับ จากนั้นก็จะใส่กุ้งสดนะครับ แล้วก็ตามด้วยหมูยอครับ มาครับ เพิ่มเส้นขลุกขลิกไปด้วย นี่โคตรแซ่บเลยครับ แซ่บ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 เลยจ้า ต่อไปก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟครับ ลูกค้าทานที่ร้านครับผม ส้มตำกุ้งสดหมูยอนะครับ เมนูยอดฮิตที่ลูกค้าชอบสั่งกันนะครับ โอเคจ้า มาดูตำต่อไปกันเลยครับ ตำปูม้าหอยแครงหมูยอแบบเผ็ดน้อยนะครับ มา ใส่พริกน้อยๆนะครับ ใส่น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บลงไปนะครับ จากนั้นก็ ตำน้ำตาลปี๊บให้ละเอียดนะครับ ใส่น้ำปลาร้าสองทัพพีนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวครับ จากนั้นก็ละลายให้น้ำตาลละลายก่อนนะครับ คนให้น้ำตาลละลายก่อน พอน้ำตาลละลายแล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวนะครับ ใส่มะเขือเทศครับ ตามด้วยมะนาวนะครับ จากนั้นก็ใส่ปูม้านะครับ ปูม้าทุบกล้ามด้วย อันนี้จะเป็นปูม้าตัวผู้นะครับ กล้ามสีฟ้ากล้ามใหญ่มากครับ อันนี้จะเป็นปูม้าตัวเมียนะครับ มีไข่ด้วยนี่ ใส่หอยแครงลงไป ใส่หมูยอนะครับ โคเลโคเลครับ อีกเดี๋ยวก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟนะครับทุกคน น่าทานมากครับ ฉ่ำๆปูม้านะครับ ใส่จานพร้อมเสิร์ฟครับ เกาเหลาปูม้าหอยแครงหมูยอนะครับ แบบเผ็ดน้อยนะครับ ทานได้ทุก ทานได้ทุกคน ทานได้ทุกบ้านนะครับ โอเคครับ ดูบรรยากาศหน้าร้านนะครับ หน้าร้านตอนนี้มีลูกค้ามารับประทานอาหารเยอะมากนะครับ มาดูตำต่อไปกันครับ อันนี้ตำอะไรครับ
ตำแซลมอนยอครับ
ตำแซลมอนยอนะครับ เมนูนี้แอดมินบูมชอบทานมากครับตำแซลมอนหมูยอ ลูกค้าคนไหนชอบทานคอมเมนต์มาได้เลยนะครับตำแซลมอนฉ่ำๆที่ร้านเราใช้ปลาแซลมอนนะครับ จากประเทศนอร์เวย์นะครับ ไม่ได้ใช้ปลาเทานะครับ เป็นแซลมอนแท้ๆเลยครับ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟครับ เกาเหลาแซลมอนหมูยอ แซ่บๆฉ่ำๆน่าทานมากนะครับทุกคน พร้อมเสิร์ฟจ้า มาดูตำต่อไปกันครับตำอะไรครับ
ปูม้ากุ้งสดยอ
ปูม้ากุ้งสดหมูยอนะครับ ใส่พริกใส่น้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บลงไปแล้วนะครับ จากนั้นก็ตำให้น้ำตาลแตกละเอียดนะครับ ใส่น้ำปลาร้าสองทัพพีนะครับ จากนั้นก็ใส่น้ำมะนาวครับ แล้วก็คนให้น้ำตาลและส่วนผสมอื่นๆละลายให้เข้ากันนะครับ มาใส่ถั่วฝักยาวใส่มะเขือเทศครับ มะนาวครับ มะนาวนี้แล้วเอาผิวมันนะครับ ก็คือลูกค้าจะเอาไปบีบเพิ่มก็ได้นะครับ อ่ะ ใส่ปูม้าลงไปครับ นี่ปูม้ามีไข่ด้วย สีฟ้านี้จะเป็นตัวผู้นะครับ กล้ามโตเลย อ่าจากนั้นก็โคเลโคเลให้เข้ากันครับ นี่ครับปูม้าฉ่ำๆนะครับ เกาเหลาปูม้ากุ้งสดฉ่ำๆมา อันนี้จะเป็นลูกค้าสั่งกลับบ้านนะครับ ลูกค้าที่ต้องการสั่งกลับบ้านสามารถโทรมาสั่งได้เลยนะครับ หรือว่าจะสั่งผ่านแอป ไลน์ แมน ก็ได้นะครับ ค้นหาคำว่าแรดแซ่บนัวบันเทิงศิลป์สาขาแม่นะครับ มีที่ ไลน์ แมน คอยส่งถึงบ้านเลยนะครับ ต่อไปมาดูยำไทยกันนะครับ เป็นยำไทยกุ้งสดแซลมอนหอยแครงหมูยอนะครับ อ่ะฉ่ำๆเลย อันนี้เผ็ดกลางใช่ไหมครับ
ใช่
ก็เป็น อันนี้จะเป็นยำไทยนะครับ ยำไทย ยำไทยก็คือเราจะไม่ใส่ปลาร้านะครับ รสชาติก็จะหอมเปรี้ยวหวานนะครับ สดชื่นสดชื่นนะครับ ยำไทยนี้เราจะใช้พริกสดกับพริกแห้งผสมกันนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมความนัว ใส่มะนาวลงไปใส่มะเขือเทศครับ แล้วก็กุ้งสดนะครับ พอใส่กุ้งสดแล้วก็ใส่แซลมอนนะครับ นี่พระเอกของเรา แล้วก็ตามด้วยหอยแครง หอยแครงฉ่ำๆเลยครับ อันนี้จะเป็นหอมยำนะครับ พอใส่หอมไปแล้วก็โคเลโคเลให้เข้ากันก่อนนะครับ ก่อนจะตักเสิร์ฟครับ นี่ลูกค้าฉ่ำๆเลยครับ นี่แซลมอน มา อันนี้ทานนี้กลับบ้านครับ ทานที่ร้านนะครับ ลูกค้าที่มาทานที่ร้านนะครับ สามารถที่จะมาจองโต๊ะหน้าร้านได้เลยนะครับ เราจะไม่ได้รับโทรจองโต๊ะนะครับ นี่ฉ่ำๆเลยครับ พร้อมเสิร์ฟจ้า